สวัสดีค่ะขวัญใจรถตู้มือสองนะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ มาใหม่อีกหนึ่งคันกับเซลล์น้องเอรถมือสองนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก แต่ง วี จัดเต็มนะคะ นี่เลย คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันสิบหก แปดแสน บาท ข้างในอลังการมากนะคะ ใครที่อยากจะเอารถตู้นะคะ ไปวิ่งขนส่งตอนนี้นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ สุดคุ้มเพราะว่าแต่ง วี จัดเต็มเบาะสวยงามมากข้างในเดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ
และนี่ก็คือรถตู้ปี สองพันสิบหก แต่งวีจัดเต็มนะคะ ตอนนี้เรากำลังเอามาถ่ายทำคลิปนะคะ เป็นลง YouTube ให้ สำหรับใครที่ อยากจะได้รถตู้แต่งวีคันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากนะคะ ทั้งภายนอกและภายในโดดเด่นเลย เดี๋ยวให้ดูภายในว่าอลังการขนาดไหนนะคะ นี่ เบาะสามแถวนะคะ สิบที่นั่ง ให้ดูก่อนว่า อลังการขนาดไหนนะ โอ้วิบวับวิบวับเลยนะคะ ใครได้ไปคันนี้คุ้มมากนะคะ ไม่ต้องไปแต่งอีกแล้ว เบาะเบอะนะคะ สวยกิ๊บเลย นี่ สภาพเบาะแต่ละตัวบอกเลยว่า ไม่มีรอยขาดรอยย่นนะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถทักมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ จี แอล วี ไอ พี จัดเต็มไปเลยจ้า